สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องสลากินแซ่บนะคะ ในช่องน้องสลากินแซ่บ กับวันนี้จะมาเสนอเมนู แกงเห็ดบดใส่ไข่มดแดงเนาะค่ะ พี่ หม้อใหญ่ๆกับน้องสลาพี่ เบิ่งเด้อบาดนี้ สิขออนุญาตตักเด้อบาดนี้ หม้อใหญ่ๆเนาะค่ะ น้องสลาสิเฮ็ดได้บ่ล่ะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตลุกก่อนเด้อ ตักได้บ่ล่ะ อ่ะ ขออนุญาตนั่งจั่งซี้ก่อนเนาะ ตักใส่กัน หม้อมันใหญ่ค่ะ นี่ล่ะพี่ เห็ดบด เห็ดบดบ้านเฮาเนาะค่ะ อ่อนๆ ใส่ไข่มดแดง แซ่บๆ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ สุดๆๆ เห็นเมนูนี่ก็คึดฮอดบ้านอีกละบาดนี้ค่ะ เดี๋ยวพุ่น น้องสลาสิเทน้ำใส่ได้บาด เทบ่เบิดเด้อค่ะ มันหม้อใหญ่ มันสิล่ะพุ่น ปาด ปาด อ่ะ จั่งใดก็สิพาลงมือเด้อบาดนี้ค่ะ พร้อมกับพี่ น้ำพริกบักขามเนาะค่ะพี่ เต็มถ้วยเลยเนาะค่ะ นี่ล่ะพี่ ผักข้างเคียงของสลาหลายคัก บ่สิเป็นถั่วพูเนาะค่ะ หน่อไม้ต้ม ถั่วฝักยาวเนาะค่ะ ใบบัวบก แตงกวา ที่ขาดบ่ได้เลยสำคัญ เมนูนี้ต้องกินกับ นี่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่ฮ้อนๆ เต็มกระติบเนาะค่ะ นึ่งมาใหม่ๆ ยังฮ้อนๆอยู่เลยเด้อค่ะนี่ ป๊าด ข้าวคือฮ้อนแต่บาดนี้ แซ่บๆค่ะ นั่งไหนกัน ค่อยถนัดเนาะ เดี๋ยวน้องสลาขอปรับกล้องใหม่กันดิ เป็นจั่งใดบัดนี้ค่ะ มา มา มาค่ะ พี่ ซดน้ำได้บัดนี้ แซ่บบักคักค่ะ มา มาค่ะ สุผู้สุคนเนาะค่ะ พี่น้องสลาทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปกันอยู่ตอนนี้เนาะ คุยแจ่ว แกงใหม่ๆฮ้อนๆค่ะ ต้องสิบอกเนาะ น้องโซล่ามักกินกับข้าวฮ้อนๆ มันจั่งแซ่บ ใส่บวบนำ หวาน น้องโซล่ามักแฮงเด้อ มากินอาหารอีสานค่ะ มักเฮ็ดพร้อม เห็ดบดอ่อนๆ ของมันสิหวาน น้องโซล่าใส่ลูกโดดไปนำเลย ลูกโดด คุยแจ่วได้ป่ะ หน่อไม้ต้ม มาค่ะ น้ำน้อยแฮงค่ะ ต้องที่บอกอาหารอีสานเนาะค่ะ เฮ็ดบ่ยาก เครื่องปรุงก็บ่หลาย ง่ายๆ คนอีสานเฮาเป็นคนง่ายๆเนาะ กับข้าว ว่าสิเป็นการอยู่การกินเนาะค่ะ การนอนเนาะ อยู่ง่ายๆ แต่ว่าผู้ยากก็มีอยู่แล้ววะเนาะ บ่ได้ง่าย ง่ายเบิดทุกคนเลยล่ะ เผ็ด คุณนะ ถั่วฝักยาว แซ่บแฮง มาค่ะ เห็นบ่ เห็ดบดดอกใหญ่ๆ น้องสลาจีกเอาเนาะ นี่ จีกออก ซื้อมาจากร้านขายของอีสานนะคะ มันจะขายของพวกนี้เนาะ ช่วงนี้ไข่มดแดงกำลังออก มื้อนั้นกะน้องโซลาก้อยสู่กินเนาะ ก้อยให้ได้เบิ่งกัน เป็นบ่ดอกใหญ่ๆ พี่ นี่ค่ะนี่ กดน้ำก็โปก ข้าวก็ฮ้อน ขออภัยหลายๆ ค่ะ คันคอเลยบัด ก่อนเด้อ น้องคำหล้าขอกินน้ำกัน คันคอ ขอโทษขออภัยหลายๆ แล้วกันเนาะค่ะ มา กินต่อบัดนี้ เอาคำเข้าถ้วยใหญ่ๆ มา อากาศช่วงนี้ก็ฮ้อนฮ้อนเนาะค่ะ ดูแลสุขภาพเนาะค่ะ บางหม่องก็ฝนตกพร้อมเด้ แต่ว่าทางกรุงเทพฯมีฝุ่นพร้อมนะคะ ฝุ่น PM ก็ให้ระวังกันเด้อค่ะ หม่องใดฝุ่นหลายๆ ก็ใส่ผ้าปิดจมูก โควิดก็ยังบ่ทันได้เบิดดี ฝุ่นก็มา แซ่บ แต่ก่อนเนาะค่ะ เห็ดอันเนี้ย เห็ดบดเนี่ย น้องสลาไปหาเก็บกับคุณแม่เลยค่ะ นี่เนาะค่ะ คุณอยู่ตามต้นมะม่วง หรือมันผุๆแล้วเนาะ ขอนไม้ ขอนแบบต้นพะยอมอะค่ะ ต้นกะยอมบ้านเฮาน่ะเนาะ มีทั้งเห็ดขอนขาว เห็ดขอนดำ สีแบบนี้เนาะ เห็ดบดอันเดียวกันนะคะ แต่คุมื้อนี้บ่ค่อยมีค่ะ เพาะเอาอย่างเดียวเนาะ มันอยากกินสิกิน เดี๋ยวมาแกงกะต้องซื้ออย่างเดียวค่ะ บ่มีล่ะ บ่มีคืออย่างตะกี้ เห็นจั่งซี้ก็ไปเก็บเห็ดเป็นเลยค่ะ น้องสลาน่ะ ไปเบิด คำใหญ่ๆ มา มาค่ะ ต้องใส่หลาย ใส่ผักหลาย ใส่ผักอีตู่ต้นหอม แซ่บคัก แกงใส่ไข่มดแดงแฮงแซ่บบัดนี้ แนวหายาก ปีละเทื่อ ไข่มดแดงอะ แซ่บ ดอกใหญ่คัก อันนี้ เห็นบ่เนี่ย น่ะ อันนี้ของสลาฉีกออก อ่อน หวาน ซดน้ำแกงเข้าไป โคตรแซ่บเลยค่ะ นัว มักหลายก็แม่นน้ำพริกกับผักเนาะ ขาดบ่ได้ ใบบัวบกเอ้ย เอามากินกับน้ำพริก แซ่บแฮง คึดฮอดคุณยายกับคุณแม่ค่ะ เพิ่นมักมากเลยนี่ค่ะ สองคนน่ะ แต่ว่าตอนนี้ยายกินบ่ได้ละ บ่มีฟันค่ะ แข้วบ่มี กินได้แต่เห็ดนางฟ้านึ่งเปื่อยๆเอาค่ะ สุดยอด คือจกเข่าดูแท้เนาะ แซ่บ น้ำพริกบักขามซื้อมาดอกค่ะนี่ ก็ว่าบ่ได้เฮ็ดเอง กินกับหน่อไม้ต้ม สุดยอด เป็นหน่อไม้สดด้วยค่ะ ซื้อกับยายมันปลูกเองค่ะ คนกรุงเทพฯน่ะ เพิ่นมีสวนมีที่เอง ก็ปลูกหน่อไม้ขาย เฮ็ดเองต้มเองเพิ่นว่า เอา เพิ่นบ่ได้ขายซุมื้อเด้อค่ะ แล้วแต่มันออกเนาะ แซ่บๆ สุดยอด เอาผักมากินผัก เพราะว่ามีความสุข มีความสุขนะคะ มากินอาหารอีสานบ้านเฮาไหมค่ะ มัก มีความสุขแฮงค่ะ แซ่บ บางเทื่อมันก็คือจั่งบ่มีสารอาหารเนาะค่ะ บ่มีประโยชน์เนาะ กินจั่งซี้แหละค่ะ มันจั่งบ่อ้วน ง่ายๆ ก็ต้องพริกครับ ถ้ามีอย่างสลายก็อยู่ได้แล้วเด้ แต่ละมื้อนะ ส้มตำเอย ยำเอยเนาะค่ะ พริกน้ำผัก แซ่บ บ่อยากวางมือเลยค่ะ อีกคำเนี่ย แซ่บหลาย อ๋อ พุ้นนะ ถ้วยเขาคำใหญ่ บ่อยากไกลจากหน้า แต่เวลาก็มาไว บ่อยากไกลจากเจ้า เวลานั้นผันด่วนมาเนาะค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายกับคลิปของน้องสลากินแซ่บเนาะค่ะ มื้อนี้ได้แกงเห็ดบดใส่ไข่มดแดงมาสู่กินพร้อมกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะพี่ นะคะ แล้วก็น้ำพริกบักขาม แซ่บๆ พร้อมกับผักหลายอย่างเนาะค่ะ เอามากินกับเนาะค่ะ ขาดบ่ได้อาหารอีสานบ้านเฮา ถึงแกงหยังก็ตามแต่เนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นอาหารแห้งอาหารน้ำเนาะ จั่งใดก็ขาดบ่ได้คือน้ำพริกนี่ล่ะกับผักนี่ล่ะ คนอีสานเฮาสิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ ข้าวเหนียวกินคู่กัน สิแบบลงโตมากนะคะ เข้ากันบักคักนะคะ น้องสลาสิได้ขอจบไปส่ำนี้ได้บาดนี้ อย่าลืมนะคะ ฝากแหน่ก็แล้วกันเนาะ สำหรับน้องสลากินแซ่บ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องสลากินแซ่บนะคะ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจน้องสลา มีกำลังแฮงใจเฮ็ดคลิปต่อไป สร้างคลิปใหม่ๆ มาให้เบิ่งกันนะคะ ค่ะ จั่งใดก็ฝากแหน่ละกัน แล้วก็น้องสลาขอบพระคุณหลายๆนะคะ สำหรับทุกท่านที่กดเข้ามาเบิ่งนะคะ มาชมคลิปของน้องสลา แล้วก็กดติดตามให้น้องสลานะคะ จั่งใดก็ฝากอีกนิดนึง คันบ่กดติดตามนะคะ สิบ่ได้เห็นคลิปใหม่ๆน้องสลาเฮ็ดแต่ละมื้อแต่ละเว็นเด้ กดติดตามนะคะ บ่แม่นเบิ่ง เข้ามาเบิ่งแล้วหนีไปเด้อค่ะ อยู่กับน้องสลานะคะ ก็คือนั่นกะอยู่แบบใด อยู่แบบกดติดตามนะคะ ก็สิได้อยู่นำกันตลอดนะคะ เห็นกันซุมื้อซุเว็นนะคะ จั่งใดก็ฝากแหน่ก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้น้องสลาไปก่อนเนาะ จั่งพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ